สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เรามาดูผลบอล AFF Mitsubishi electric cup สองพันยี่สิบสอง หรือบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง กันค่ะ ผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนนี้ อินโดนีเซียเสมอทีมชาติไทยไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และกัมพูชาเอาชนะบรูไนไป ห้า ประตูต่อหนึ่งค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอล AFF Mitsubishi electric cup สองพันยี่สิบสอง ของเมื่อคืนนี้ และเพื่อนๆสามารถติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับฟุตบอล AFF Mitsubishi electric cup สองพันยี่สิบสอง ได้ที่ช่อง Smile Channel กับวันสบายๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ